ค่ะ แอดมินอ้อยมีสูตรเนี่ยมีสูตรใหม่ๆมาอีกแล้วนะคะเนี่ยสูตรใหม่ๆ เนี่ยหวยจะออกบ่อยมากเลยนะคะ เนี่ย เลขจะออกวันอะไรคุณก็ จดไว้เนี่ยจดไว้จดไว้แคปไว้นะคะเนี่ยจดไว้เนี่ยมันจะออกบ่อยมากเลยค่ะเนี่ยสูตรใหม่นะคะ สูตรหวยเด็ดๆแล้วก็มีสูตรนี้อีกค่ะเนี่ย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 สูตรนี้อีกนะคะเนี่ยเนี่ยมองเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะมองเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย สูตรออกตามวัน ชัดไหมหนอชัดไหมหนอทำไมไม่ชัดเลย นี่ก็มีนะคะแล้วก็มีอีกใบหนึ่งค่ะเนี่ยใบเนี้ยใบเนี้ยโอ้ใบเนี้ย เอ๊ะทำยังไงถึงจะมองเห็นมองเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี่แหละค่ะ นี่สูตรนี้ก็ออกมาบ่อยๆนะคะสูตรเนี้ย สูตรนี้ออกมาบ่อยนะคะ แอดมินอ้อยนี่ถูกกับสูตรนี้บ่อยมากเลยค่ะเห็นไหมแปดแปดก็มี เก้าสองก็มีแต่เก้าหนึ่งไม่มีเก้าหนึ่งก็คือเติมนิดหน่อย เห็นไหมแปดแปดก็มีสองสองก็มี เก้าสอง งวดที่แล้วออกอะไรนะข้างบน หนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งหนึ่งก็มีงวดที่แล้ว หนึ่งหนึ่งก็มี นี่แหละสูตรหวยเด็ดที่แอดมินอ้อย ถูกบ่อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Facebook ด้วยนะคะจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะมีสูตรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแอดมินอ้อยก็ชอบหวยค่ะชอบหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกบ่อยเหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ